กฤษฎีกาไฟเขียว เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจริงหรือไม่นะครับเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในวันนี้ล่าสุดผม เห็นเรื่องนี้อยากรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับที่ช่วยคลังบอกว่าสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายเนี่ยนะเขาส่งความเห็นกลับมาแล้ว คุณจุลพันธ์เนี่ยบอกว่า กฤษฎีกาบอกทำได้ทำได้ทำได้นะครับแต่ว่ามีติ่งท้ายมีเหตุผลสักสามข้อที่บอกว่าถ้ารัฐบาลจะทำเนี่ยต้องชัวร์ในเรื่องนี้คือเป็นไปตามมาตราห้าสิบสามกับห้าสิบเจ็ดตามพรบว่าด้วยวินัยการเงินการคลัง พูดง่ายๆไอ้มาตราห้าสิบสามเนี่ยเขาว่าด้วยเรื่องความจำเป็นเร่งด่วน นะครับความจำเป็นเร่งด่วนส่วนมาตราห้าสิบเจ็ดก็ว่าด้วยความคุ้มค่าทั้งก่อนทำโครงการและหลังทำโครงการต้องประเมินโครงการด้วยนะครับความคุ้มค่าและจุดที่สามก็คือต้องทำรับฟังความคิดเห็นด้วยของทุกๆภาคส่วนอันนี้จึงเป็นโจทย์ใหญ่ตามไทม์ไลน์เดิมเนี่ย หลายคนสอบถามว่าได้เมื่อไหร่นะครับถ้ายึดตามนี้ กระบวนการขั้นตอนต่อไปจะต้องออกเป็นพระราชบัญญัติผ่านสภาผู้แทนราษฎรสามวาระ วุฒิสภาสามวาระนะครับเราเหลือเวลาประมาณสี่เดือนกว่าๆสี่เดือนกับสามสัปดาห์นะถ้าเป็นไปตามที่นายกเศรษฐาบอกช็อตแรกคือเราจะได้ใช้หนึ่งพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับ สิ้นสุดการใช้คือหกเดือนประมาณตุลาคมหรือว่าพฤศจิกายนปีนี้เนี่ยนะ ถ้าเราเริ่มบังคับถ้าเราเริ่มใช้หนึ่งพฤษภาคมเราเหลือเวลาสี่เดือนกว่าต้องออกกฎหมายให้ทันครับ อันนี้เดี๋ยวดู ก็หวังใจว่าจะทันอยู่เพราะเวลามันบีบเหลือเกินร่างพรบยังไม่แล้วเสร็จเลยนะครับยังไม่ได้เคาะจากครม.เอาเข้าสภาเลยนะ ดังนั้นเดี๋ยวจับตาดูนะครับโปรดแชร์คลิปนี้ออกไปนี่คือความคืบหน้าล่าสุดณวันนี้นะวันที่เท่าไหร่แปดมกราคมหกเจ็ดนะครับขีดเส้นใต้แชร์ต่อไปครับ